อุ้ม ลักขณาแจงหลังดีเจเพชรจ้าร่วมปาร์ตี้วันเกิด เคลียร์ปมคนในงาน สืบเนื่องจากดีเจเพชรจ้าโพสต์แจ้งติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวแล้วนั้น ในขณะเดียวกันจากที่ทราบกันดีว่าดีเจเพชรจ้าได้ไปร่วมงานวันเกิดของอุ้ม ลักขณา แต่เจ้าตัวได้เผยว่าแวะไปเพียงหนึ่งชั่วโมงแล้วกลับเลย โดยแฟนคลับต่างก็อดเป็นห่วงเด็กๆ อย่างน้องดิสนีย์ น้องไทก้าไม่ได้ โดยน้องไทก้าไม่มีอาการใดๆ ตามที่นิวเคลียร์ได้บอกไปแล้วนั้นล่าสุด อุ้ม ลักขณาก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่ลูกสาวน้องดิสนีย์แล้วเผยว่าเนื่องจากเพิ่งทราบผลว่าพี่เพชรจ้าติดโควิดวันนี้ อุ้มและน้องดิสนีย์รวมทั้งครอบครัวทุกคนรีบมาตรวจกันเรียบร้อยและรอผลวันพรุ่งนี้ ตอนนี้อุ้มกับน้องดิสนีย์ยังปกติดีไม่มีอาการใดๆ ผลออกพรุ่งนี้จะรีบแจ้งให้ทราบค่ะ ส่วนเรื่องจัดงานวันเกิด อุ้มมีเฉพาะคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทไม่กี่คนและพวกเราไม่นิ่งนอนใจรีบไปตรวจและกักตัวกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและขอโทษมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ